รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะยังคงเดินทางไปตามที่ต่างๆค่ะเรานำภาพสวยๆนะคะจากการที่ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นรัตมณีในทุกๆ ครั้งนะคะในแต่ละช่วงของรายการอยากจะพาท่านผู้ชมนั้นท่องเที่ยววัดท่องเที่ยวเมืองไทยกันและวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญณบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราได้นำท่านผู้ชมมารับทราบถึงพระพุทธรูปที่สำคัญที่ควรค่าแก่การกราบไหว้บูชาไปแล้วและในวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวกันต่อในเรื่องของงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทงจากพระศรีวิสุทธิวงศ์สุวิทย์ปวิชชัญญูปริญญาธรรมเก้าด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จังหวัดนครปฐมนั้นเป็นแดนดินถิ่นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาแห่งแรก ในแดนดินถิ่นสยามประเทศไทยเรา มีองค์พระปฐมเจดีย์เป็นปูชนียสถานที่สำคัญ โบราณโบราณเมื่อถึงคราวครั้งฤดูกาลน้ำหลาก หลังจากการทำไร่ไถนาสำเร็จเสร็จสิ้น ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญในการกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในท้องถิ่น ประชาชนก็จะมารวมตัวกันในการกราบไหว้บูชาองค์พระปฐมเจดีย์และพระพุทธรูปที่สำคัญ นานวันเข้าก็กลายเป็นรูปแบบงานเทศกาล โดยโบราณโบราณได้กำหนดเอาในวันขึ้นสิบสองค่ำ ถึงวันแรมห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปีเก้าวันเก้าคืน ในงานนี้ก็จะมีการนำสินค้า แต่ละท้องถิ่นออกมาแลกเปลี่ยนซื้อขาย มีการละเล่นต่างๆจนปัจจุบันนี้ทางราชการ กับทางวัดพระปฐมเจดีย์จึงได้ร่วมมือกัน ในการที่จะรังสรรค์จัดงาน เทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์โดยยึดถือเอาตามขนบธรรมเนียมประเพณีตั้งแต่ครั้งโบราณครั้งคราวเก่าก่อน นั่นก็คือวันขึ้น สิบสองค่ำถึงวันแรมห้าค่ำเดือนสิบสอง ปีนี้ตรงกับวันที่สิบสอง ถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ในงานนี้ก็จะเปิดวิหารต่างๆออกหน่วยกองการกุศลให้ญาติโยมได้มากราบไหว้สักการะบูชามีกิจกรรมของเหล่ากาชาด ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ในการทำนุบำรุงชาติบ้านเมือง รายได้จากกิจกรรมที่ญาติโยมร่วมกับทาง กาชาด ก็จะเข้าสมทบทุนเป็นเงินของแผ่นดินช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ต่อไป ในส่วนของทางวัดญาติโยมที่มีจิตศรัทธาได้มาร่วมกันกราบไหว้บูชา เช่นการทำบุญระฆังทองจดจารึกชื่อ ประดิษฐานไว้บนองค์พระปฐมเจดีย์ฉะนั้นในเทศกาลนี้นอกจากเรื่องราวแห่งการทำบุญการเสียสละกับหน่วยงานของทางราชการ การได้มากราบไหว้สักการะบูชา พระพุทธรูปที่สำคัญ เป็นการน้อมรำลึกนึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยเสริมสร้างบุญญาคุณานิสัยในจิตใจให้เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนคนผู้ที่มีใจเคารพศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยนั้นญาติโยมทั้งหลาย เห็นแค่เพียงรูปเปรียบรูปเหมือนหัวจิตหัวใจของเราก็จะอ่อนนุ่มอ่อนโยนน่าอนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งสาธุคุณบุญกุศลที่ญาติโยมได้มาร่วมกัน เที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ทำบุญทำกุศลกราบไหว้บูชานี้จงดลบันดาลให้จิตใจของญาติโยมทุกท่านมีสติคมกล้าปัญญาผ่องใสเข้าใจในการที่ก้าวเดินในวิถีชีวิตได้อย่างถูกต้องและเที่ยงตรงมั่นคงและราบเรียบสงบเงียบสง่างามมีความสุขเป็นที่ไปในเบื้องหน้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง บูชาองค์พระปฐมเจดีย์ บูชาพระบรมสารีริกธาตุสามแผ่นดิน รำลึกถึงพระโสนเถระ พระอุตรเถระ ผู้นำพระพุทธศาสนาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ปิดทองและขอพร หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปีพระพุทธรูปสมัยทวารวดี ฟังเทศมหาชาติ สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถา ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เริ่มงานวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ภายในงานชมการออกร้านแสดงสินค้า เลือกชมเลือกซื้อมากมาย อย่าลืม สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลอยกระทงปีนี้เที่ยวงานประจำปี งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันทางโซเชียลมีเดีย รายการของเราจะคัดเลือกแล้วก็จะจัดส่งของที่ระลึกให้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด